เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่มพิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบสอง หน้า สองร้อยหนึ่ง ถึง สองร้อยเจ็ด เชนตปุโรหิตปุตตะเถระคาถาว่าด้วยคาถาของพระเชนตปุโรหิตปุตตะเถระเราเป็นผู้เมาด้วยความเมาเพราะชาติสกุลด้วยโภคะและอิสริยยศด้วยสวดทรงผิวพรรณและรูปร่างและเป็นผู้เมาแล้วด้วยความเมาอย่างอื่นเราจึงไม่สำคัญใครๆว่าเสมอตนและยิ่งกว่าตนเราเป็นผู้มีกุศลอันอติมานะกำจัดแล้วเป็นคนโง่เขลามีใจกระด้างถือตัวมีมานะจัดไม่เอื้อเฟื้อไม่กราบไหว้ใครแม้เป็นมารดาหรือบิดาแม้พี่ชายหรือพี่สาวและแม้สมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่โลกสมมุติว่าเป็นครูบาอาจารย์เราเห็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลกผู้เลิศประเสริฐสุดกว่าสารถีทั้งหลายผู้รุ่งเรืองดุจพระอาทิตย์อันหมู่ภิกษุสงฆ์ห้อมล้อมแล้วจึงละทิ้งมานะและความมัวเมามีใจผ่องใส ถวายบังคมพระองค์ผู้สูงสุดกว่าสัตว์ทั้งหลายด้วยเสียงกล้าวการถือตัวว่าดีกว่าเขาว่าเลวกว่าเขาและว่าเสมอเขาเราละแล้วถอนขึ้นแล้วด้วยดีการถือตัวว่าเป็นเราเป็นเขาเราตัดขาดแล้วการถือตัวต่างๆทั้งหมดเรากำจัดแล้วจบเชนตะปุโรหิตปุตตะเถระคาถาอรรถกถาปุโรหิตปุตตะเชนตะเถระคาถาที่เก้าคาถาของท่านพระเชนตะเถระมีคำเริ่มต้นว่าชาติมะเทนะมัตโตหังดังนี้มีเรื่องเกิดขึ้นอย่างไรแม้พระเถระนี้ก็ได้บำเพ็ญบุญญาธิการไว้ในพระพุทธเจ้าปางก่อนทั้งหลายสั่งสมบุญทั้งหลายไว้ในภพนั้นๆในพุทธุปบาทการนี้บังเกิดเป็นบุตรของปุโรหิตของพระเจ้าโกศลในนครสาวัตถีท่านมีนามว่าเชนตะพอท่านเจริญวัยก็มัวเมาด้วยความเมาเพราะชาติและเมาในโภคะความเป็นใหญ่และรูปดูหมิ่นคนอื่นไม่ทำความยำเกรงแม้แก่ท่านผู้ตั้งอยู่ในฐานะที่ควรเคารพมีมานะจัดเที่ยวไปวันหนึ่งนายเชนตะนั้นได้เห็นพระศาสดาอันบริษัทหมู่ใหญ่ห้อมล้อมกำลังแสดงธรรมอยู่เมื่อจะเข้าไปเฝ้าจึงทำความคิดให้เกิดขึ้นว่าถ้าพระสมณโคดมนี้จักตรัสทักเราก่อนแม้เราก็จักทักทายด้วยถ้าไม่ตรัสทักเราก็จักไม่ทักดังนี้แล้วจึงเข้าไปเฝ้ายืนอยู่เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ตรัสทักก่อนแม้ตนเองก็ไม่ทักทายเพราะถือตัวแสดงอาการจะเดินไป พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสกับเขาด้วยพระคาถาว่าดูก่อนพราหมณ์ใครในโลกนี้มีมานะไม่ดีเลยผู้ใดมาด้วยประโยชน์ใดผู้นั้นพึงเพิ่มพูนประโยชน์นั้นเขาคิดว่าพระสมณะโคดมรู้จิตใจของเรามีความเลื่อมใสยิ่งจึงซบศีรษะลงที่พระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำอาการเคารพยำเกรงอย่างยิ่งแล้วทูลถามว่าพราหมณ์ไม่ควรทำมานะในใครควรมีความเคารพในใครพึงยำเกรงใครบูชาใครด้วยดีแล้วจึงเป็นการดีพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงตอบปัญหาของเขาจึงทรงแสดงธรรมว่าไม่ควรทำมานะในมารดาบิดาพี่ชายและในอาจารย์เป็นที่สี่พึงมีความเคารพในบุคคลเหล่านั้นพึงยำเกรงบุคคลเหล่านั้นบูชาบุคคลเหล่านั้นด้วยดีแล้วจึงเป็นการดีบุคคลพึงทำลายมานะเสียไม่ควรมีความกระด้างในพระอรหันต์ผู้เย็นสนิทผู้ทำกิจเสร็จแล้วหาอาสวะมิได้พึงนอบน้อมท่านเหล่านั้นผู้ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเขาได้เป็นพระโสดาบันด้วยเทศนานั้นบวชแล้วบำเพ็ญวิปัสสนาจึงได้บรรลุพระอรหันต์เมื่อจะพยากรณ์พระอรหัตผลโดยมุ่งระบุข้อปฏิบัติของตนจึงได้กล่าวคาถาเหล่านี้ความว่าเราเป็นผู้เมาด้วยความเมาเพราะชาติสกุลด้วยโภคะและอิสริยยศด้วยสวดทรงผิวพรรณและรูปร่างและเป็นผู้เมาด้วยความเมาอย่างอื่นเราจึงไม่สำคัญใครๆว่าเสมอตนและยิ่งกว่าตนเราเป็นผู้มีกุศลอันอติมานะกำจัดแล้วเป็นคนโง่เขลามีใจกระด้างถือตัวมีมานะจัดไม่เอื้อเฟื้อไม่กราบไหว้ใครแม้เป็นมารดาหรือบิดาแม้พี่ชายหรือพี่สาวและแม้สมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่โลกสมมุติว่าเป็นครูบาอาจารย์เราเห็นพระพุทธเจ้าผู้เป็นนายกของโลกผู้เลิศประเสริฐสูงสุดกว่าสารถีทั้งหลายผู้รุ่งเรืองดุจพระอาทิตย์อันหมู่ภิกษุสงฆ์ห้อมล้อมแล้วจึงละทิ้งมานะและความมัวเมามีใจผ่องใสถวายบังคมพระองค์ผู้สูงสุดกว่าสัตว์ทั้งหลายด้วยเสียงกล้าวการถือตัวว่าดีกว่าเขาว่าเลวกว่าเขาและว่าเสมอเขาเราละแล้วถอนขึ้นแล้วด้วยดีการถือตัวว่าเป็นเราเป็นเขา เราตัดขาดแล้วการถือตัวต่างๆทั้งหมดเรากำจัดได้แล้วบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าชาติทะเมนะมัตโตหังมีวาจาประกอบความว่าเราบังเกิดในตระกูลพราหมณ์ผู้มีชื่อเสียงจึงเมาด้วยความถือตระกูลว่าไม่มีคนผู้อื่นผู้เกิดดีแล้วจากบิดามารดาทั้งสองฝ่ายเช่นกับเราจึงได้ถือตัวจัดเที่ยวไปบทว่าโภคะอิสริเยนะจะประกอบความว่าเราได้เป็นผู้เมาด้วยทรัพย์สมบัติและด้วยความเป็นใหญ่คือด้วยความเมาอันเกิดขึ้นเพราะอาศัยโภคสมบัติและอิสริยสมบัติอันเป็นตัวเหตุเที่ยวไปบทว่าสันฐานวนะรูเปนะความว่าสวดทรงได้แก่ความสมบูรณ์ด้วยส่วนสูงและส่วนใหญ่วรรณะได้แก่ความสมบูรณ์ด้วยผิวพรรณมีผิวขาวและผิวคล้ำเป็นต้นรูปได้แก่ความงามแห่งอวัยวะน้อยใหญ่แม้ในบทว่าสันฐานวรรณรูเปนะนี้ก็พึงทราบวาจาประกอบความโดยนัยยะดังกล่าวแล้วบทว่ามัทมัตโตได้แก่ผู้เมาด้วยความเมาแม้อื่นจากประการที่กล่าวแล้วบทว่านาตโนสมกังกันจิความว่าเราจึงไม่สำคัญคือไม่รับรู้ใครๆว่าเสมอคือเช่นกับตนได้แก่เสมอด้วยชาติเป็นต้นหรือว่ายิ่งกว่าตนอธิบายว่าแม้คนผู้เสมอกับตนเราก็ยังไม่สำคัญว่าจะมีคนที่ยิ่งกว่านั้นเราจะสำคัญว่าจะมีมาแต่ไหนบทว่าอติมานะหะโตพาโลความว่าเราเป็นคนพาลเพราะความเป็นคนพาลนั้นจึงเป็นผู้ถูกอติมานะกำจัดการบำเพ็ญกุศลเสียเพราะเหตุนั้นนั่นแหละเราจึงมีใจกระด้างถือตัวคือเป็นผู้กระด้างจัดได้แก่เกิดเป็นผู้กระด้างโดยไม่ถ่อมตนเป็นคนถือตัวโดยไม่ทำการนอบน้อมแม้แก่ครูทั้งหลายด้วยความหัวดื้อเพื่อจะทำเนื้อความที่กล่าวแล้วนั่นแลให้ปรากฏชัดขึ้นจึงกล่าวคำว่ามาตรังเป็นต้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอันเยได้แก่พี่ชายเป็นต้นและสมณพราหมณ์บทว่าครุสัมมเตได้แก่ที่สมมุติกันว่าครูคือผู้ตั้งอยู่ในฐานะครูบทว่าอนาทโรแปลว่าเว้นจากความเอื้อเฟื้อบทว่าทิสวาวินายกังอักคังมีวาจาประกอบความว่าเราเป็นผู้มีมานะจัดอย่างนี้เที่ยวไป ได้เห็นพระศาสดาผู้ชื่อว่าผู้แนะนำโดยวิเศษเพราะแนะนำเหล่าเวไนยสัตว์ด้วยทิฏฐธรรมิกะประโยชน์สัมปรายิกัตถประโยชน์และปรมัตถประโยชน์และเพราะภาวะเป็นผู้นำโดยความเป็นพระสยัมภูชื่อว่าผู้เลิศเพราะความเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกพร้อมทั้งเทวโลกด้วยคุณมีศีลเป็นต้นชื่อว่าผู้สูงสุดคือสูงสุดยิ่งแห่งสารถีเพราะฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้โดยเด็ดขาดผู้รุ่งเรืองคือสว่างไสวด้วยแสงสว่างด้วยพระรัศมีด้านละวาเป็นต้นดุจพระอาทิตย์ผู้สูงสุดกว่าสรรพสัตว์อันหมู่ภิกษุแวดล้อมกำลังแสดงธรรมอยู่ถูกพุทธานุภาพคุกคามจึงละคือทิ้งมานะที่เกิดขึ้นว่าเราเท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐคนอื่นเลวและความเมามีเมาในโภคะเป็นต้นมีใจเลื่อมใสจึงอภิวาทด้วยเสียงกล้าวถามว่าก็นายเชนตะนี้เป็นผู้มีมานะจัดอย่างไรจึงละมานะด้วยเหตุสักว่าได้เห็นพระศาสดาตอบว่าข้อนั้นไม่พึงเห็นอย่างนั้นเขาไม่ได้ละมานะด้วยสักว่าเห็นพระศาสดาแต่ละมานะได้ด้วยเทศนามีอาทิว่าดูก่อนพราหมณ์มานะไม่ดีเลยดังนี้ซึ่งท่านหมายกล่าวว่าเราละมานะและความมัวเมามีใจเลื่อมใสจึงอภิวาทด้วยเสียงกล้าวก็ในบทว่าวิปัสสันเนนะเจตสานี้พึงเห็นว่าใช้ตติยาวิภัตติในอัฏฐว่าอิตถรรมภูตะแปลว่ามีบางอาจารย์กล่าวว่ามานะที่เกิดขึ้นว่าเราเท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐสุดดังนี้เป็นอติมานะสำคัญตัวว่ายิ่งกว่าเขามานะของคนผู้ตั้งคนอื่นไว้โดยความเป็นคนเลวว่าส่วนคนอื่นเป็นคนเลวดังนี้เป็นโอมานะสำคัญตัวว่าเลวกว่าเขาอันหนึ่งมานะว่าดีกว่าเขาที่เกิดแก่บุคคลผู้ล่วงเลยคนอื่นแล้วตั้งตนว่าประเสริฐกว่าเขาเราเป็นผู้ประเสริฐกว่าดังนี้เป็นอติมานะมานะว่าเลวกว่าเขาที่เกิดขึ้นว่าเราเป็นคนเลวกว่าเขาดังนี้เป็นโอมานะบทว่าปหีนาสุสมูหตาความว่าเป็นผู้ละด้วยมรรคเบื้องต่ำถอนขึ้นได้เด็ดขาดด้วยอรหัตมรรคบทว่าอัสมิมาโนได้แก่มานะที่เกิดด้วยอำนาจการยึดถือว่าเราในขันว่า เราเป็นนั่น บทว่าสัพเพความว่ามิใช่อติมานะโอมานะและอัสมิมานะอย่างเดียวเท่านั้นโดยที่แท้ประเภทของมานะคือส่วนแห่งมานะทั้งหมดมีประเภทมานะเก้ามีมานะว่าประเสริฐกว่าเขาแห่งคนผู้ประเสริฐกว่าเขาและมานะหลายประเภทโดยประเภทอื่นๆเรากำจัดแล้วคือถอนได้เด็ดขาดแล้วด้วยอรหัตตมรรคจบอรรถกถาปุโรหิตปุตตะเชนตเถระคาถาที่เก้า